ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับต้องสรวิศครับ มาเข้าคู่ดูจุดกันวันนี้ครับผมกับเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทอง เหรียญจตุรพิธพรชัยนี้จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2518 ครับผม เป็นพระพิธีดีพิธีใหญ่นะครับผมเป็นเหรียญ9คณาจารย์วันนี้เราได้นำเสนอนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผม เรื่องพิธีหรือข้อมูลไปค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตเอานะครับในโซเชียลผมจะมาครับผมทำคลิปนี้ก็เพื่อเจาะในเชิงลึกในการดูนะครับผมในการดูในการพิจารณาเหรียญนะครับครับผมเข้าเรื่องกันเลยผมย้ำนักย้ำหนาก็คือคำว่าองค์รวมองค์รวมของผมนั่นคืออะไรบ้างครับผมองค์รวมของผมนะฮะพระการดูพระของผมก็คือ1ครับผม ดูผิวอันดับแรกนะ ใครจะให้ความสำคัญอะไรก่อนเนี่ยคือผมทำไมผมถึงดูผิวเพราะว่าเวลาผมเจอพระวังเนี่ยผมเห็นพระผมมองตาเปล่าถ้าเกิดพระผิวดูธรรมชาติผิวได้โอเคครับผมสองคือขอบตัดครับผม ขอบตัด นะครับผมผิวดูผิวก่อนครับผมเนี่ยดูผิวธรรมชาติของผิวเนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายเลยเป็นหิ้ง ครับผมถ้าพระผิวเดิมอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเดิมเดิมจริงๆเดิมแต่อาจจะเป็นหิ้งในด้วยธรรมชาตินะครับผม นะครับผมเดิมเดิมเดิมจากการเป็นหิ้ง นะครับผม เนี่ยนะครับ พระ สองคืออะไรครับผมสองคือขอบตัด ขอบตัดนี่เป็นอะไรที่ว่าเก๊ทำไม่ได้แน่นอนครับผม เก๊ทำไม่ได้แน่นอนขอบตัดนะครับผมธรรมชาติของขอบตัด ทำเป็นยังไง พระ ครับผม ครับสาม คือความคมชัดก็คือความตึงของเหรียญ ธรรมชาติ ความคมชัดว่าเอกลักษณ์ของเหรียญนั้นๆเป็นยังไงความคมชัดเป็นยังไงอะไรยังไง สี่ผมจะให้ความสำคัญกับที่ รอยเจาะ หู รอยเจาะหูจำให้แม่น ว่าเหรียญนี้เจาะขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับผมมันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปพิจารณาตรงตำหนิหรืออะไรเพราะว่าการที่ พิจารณาตำหนิเนี่ยตกม้าตายมาหลาย รายละครับผม ด้วยจตุรพิธพรชัยเข้าเรื่องดูขอบตัดเดี๋ยวผมเทียบไปดูนะครับผม ธรรมชาติขอบตัดนะครับผม นะครับ นะครับนี่ธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ความคมชัด เห็นไหมครับธรรมชาติเนี่ย เห็นรอยไหมเห็นรอยการตัดนะครับผมจำขอบตัดไว้เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชม ไว้ด้วยครับผมจะได้จำเห็นภาพ เห็นไหมครับตรงนี้เห็นนะ เนี่ยเราเนี่ยตรงเนี้ยครับผม รอยดองนะครับผมเนี่ยธรรมชาติ ของเขานะครับผม จุดจ่ายเลยที่ เก๊พระเลียนแบบอาจจะทำได้ดีนะครับผมทำได้ดีแต่ถามว่าดีแค่ไหน ถ้าเราเห็นของจริงแล้วเรามีเลเวลในการที่ว่าเราดูพระเห็นบ่อยๆเราเข้าใจเหรียญนั้นๆแล้วอ่ะก็คือถามว่าดีแค่ไหนมันก็ ถ้าเรารู้แล้วอ่ะมันก็ไม่ดีหรอก เอาจุดจ่ายเงินเลยที่เก๊มันทำไม่ได้ เราก็พยายาม หนีว่า พระเก๊มันเก๊มาหลายงานเนาะ ดีสุด ที่มันทำไม่ได้ นี่ครับขอบตัดเนี่ยตรงติ่ง ตรง6 นาฬิกาครับผม6 นาฬิกาช่วงเนี้ย วัดพิกุลทอง ตรงงองูเลยตรงวัดพิกุลทองเนี่ย ตรงร่องขอบตัดรอยตรงขยักอ่ะจะมีติ่งแหลมๆนี่มาเนี่ย อันนี้คือจุดจ่ายเงินของผมเลย อันนี้ต้องเป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาจากประสบการณ์จริงในการดูพระเลยอันนี้ข้อมูลจากคนในสนามก็คือพี่ศักดิ์จตุรพิธพรชัยนะครับผม บอกจุดนี้ไว้แล้วผมก็เอาจุดนี้เอามาเป็นประสบการณ์จริงเอาไว้ซื้อไว้ เช่านะครับผมบูชาแล้วก็แบ่งปันก็ดูตรงจุดนี้เลย นี่ครับแต่ผมซูมให้ดูครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะ เห็นไหมครับเนี่ยครับ มีทั้งสองเหรียญเลยเห็นไหม เนี่ยตรงติ่งนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพนิ่งนะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม เนี่ยมี จ่ายตังค์ จุดจ่ายเลย เน้นดูองค์รวมดูองค์รวมทั้งหมดแล้ว พอเจอตัวนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับผม จ่ายตังค์ได้เลย พิจารณาองค์รวมนะครับผมวันนี้ก็ มาทำคลิป บอกจุดกันเอาให้แบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นผมก็ ขอแนะนำนะเพราะ ก็ไปเช่าบูชากับคนที่ มีความ ชำนาญดีกว่าถ้าเรายังไม่เป็นซื้อมาดูก่อนยังไงซื้อมาดูก่อน เดี๋ยวองค์ต่อไปต่อไปเรามีความชำนาญแล้วอะไรแล้วเราก็ซื้อเองได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับยังไงก็ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแบ่งปันความรู้ประสบการณ์จริงกัน เดี๋ยวผมมีประสบการณ์อะไรก็จะเอามาแชร์นะครับเอามาบอกเล่ากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์ที่ผมโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากผมจะอยากจะแชร์ประสบการณ์โดนดีกว่า เราจะได้เอามาเป็นอุทาหรณ์ เตือนตัวเราเองด้วยแล้วก็บอกท่านผู้ชมด้วยคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่มารับชมกันสวัสดีครับ